สวัสดียามเช้าครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินพี่น้องเด้อนะครับออกมาให้อาหารปลายามมื้อเช้านะครับบรรยากาศเย็นๆครับวันนี้อากาศหนาวครับตอนเช้า นะครับอากาศหนาวมากครับ ออกมาเยี่ยมชมสวน หายามมื้อเช้าพี่น้องนะครับอากาศเย็นๆนี่แหละนะครับ มาให้อาหารปลาครับ มาให้อาหารปลาตอนเช้านี้ให้ดูอาหารปลาก่อนนี่ นะครับมาให้อาหารปลา เดี๋ยวพาท่าน ให้อาหารปลาพี่น้องนะครับทักทายพี่น้องทุกท่านผู้ใดที่ อ่า กดดูช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินตอนนี้ก็อย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วท่านจะได้ชมคลิปดีก่อนใคร จะให้อาหารปลาปลา ตอนเช้าก่อนอากาศเย็นๆครับ เป็นแหล่งอาหาร ที่ทำไว้กินเองครับเลี้ยงปลา ก็มีปลาตะเพียน ปลาหมอ ปลานิลเลี้ยงเอาไว้เป็นแหล่งอาหารเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของตัวเองครับ ให้ท่านชมบรรยากาศรอบๆ มีทั้งกล้วยทั้ง อ่าหน่อไม้ มีมักซิดาพร้อมในฝรั่งกิมจู ก็มีอินทผลัมที่ปลูกไว้ด้วยนะครับพริกข่าตะไคร้มีทุกอย่างครับ มีข้าวมีกล้วย ก็จะมีกล้วยน้ำว้าปากช่องห้าศูนย์ น้ำว้ามะลิอ่อง กับมีข้าวน้ำหอมที่ปลูกไว้ ให้ท่านชมบรรยากาศยามเช้าครับ รอบๆสวนครับพาท่านชมบรรยากาศรอบๆสวน มะพร้าวต้นใหญ่แล้ว ปีกว่าๆนี่จะ น่าจะสามปีน่าจะได้กินกินหมากครับมะพร้าวน้ำหอม สูงท่วมหัวแล้วครับ มะพร้าวครับ มะพร้าวเจ็ดสิบกว่าต้น ปลูกเอาไว้มะพร้าวเจ็ดสิบกว่าต้นพื้นที่หนึ่งไร่ครึ่งเนี่ยไร่กว่าๆเนี่ย มะพร้าวเจ็ดสิบกว่าต้น กล้วยอีกประมาณสองร้อยต้น ท่านเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าอากาศเย็นๆหนาวหน่อยๆนึงออกมาเล่นนา มาชมบรรยากาศยามเช้าครับ ก็จะมีกล้วยมีมะละกอ กล้วยก็ออกเครือเรื่อยอยู่นะครับนี่ น้ำว้ามะลิอ่องครับ ยังไม่ทันตัดปลี ปลีกล้วยยังไม่ตัดเลย อ่ะไปเบิ่ง รอบคลองนี่ นี่ก็จะมีคลองสองคลอง นี่บ่อน้ำใส่เพิ่มน้ำ ใกล้จะแห้งแล้ว ครับมีคลองสองคลองนี้ เลี้ยงปลาหมอไว้ ปลาหมอหรือว่าปลาเข็ง กล้วยสองฝั่งคลองครับ เดี๋ยวพาชมฝั่งนี้ก็มีปลาปลานิล ปลานิลกับปลาตะเพียน ตอนนี้กล้วยฝั่งนี้กับบ่ใหญ่ปานใดครับปลูก คนละชุดกัน นี่ให้อาหารปลาตะเพียน ชมบรรยากาศยามเช้าครับเย็นๆสบายครับชมสวน เป็นแหล่งพักผ่อนในตัวเด้นะครับบางครั้งก็ ไปเฮ็ด เวียก เฮ็ดงานประจำอยู่ วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าเลิกงานยามเย็นหรือว่ายามเช้าเนี่ยก็จะมาชมสวน อ่ามาชมซุปเปอร์มาร์เก็ต มาชมสวนตัวเองเป็นแหล่งพักผ่อน ก็ปลูก ผลไม้บ้างปลูกกล้วยปลูกบักฮุ่งบักข้าวไว้ได้อยู่ให้กินครับ ก็เป็นแหล่งพักผ่อนของตัวเองครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนี่แหละหันมาเฮ็ดเกษตร เกษตรผสมผสานปลูกไว้อยู่ไว้กินครับ ยิงปลา เดี๋ยวให้อาหารปลาหมอก่อน นี่ท่านเบิ่งปลาหมอ อากาศหนาวจะบ่ค่อยกินปานใดครับยามมื้อเช้า คลองครับ คลองตัวนี้แต่แรกก็จะมีบัวบัวแดงนี่ปลูกหลายอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมเอาปลานิลมาลง อ่าปลานิลก็จะกินบัว ตายเกือบหมดนะครับนี่ปลานิลปลานิลกินบัว บัวแดงก็เลยได้จับปลานิลออกนะครับก็ลงปลาหมอชุดใหม่มา ท่านชมสวนยามเช้าอีกครั้งครับ นี่บรรยากาศครับผู้ใดที่เบิ่งก็อย่าลืมครับกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกดติดตามช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินท่านก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆ ก่อนใครครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่กดติดตาม กดกระดิ่งครับโชคดีนะครับทุกท่านครับขอให้มีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ